สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขทุกคนเด้อครับวันนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับสีฟ้าพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับเนี่ยระหว่างนรกจักรพรรดินะครับ ผมกับท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับว่าช่วงปลายฝนนะครับที่เขาฤดูหนาวมันสิมีลักษณะจังใดนะครับ ผมกับสิ เอาสิมาเปรียบเทียบให้กับพ่อพี่น้องนะครับและก็เกษตรกร ได้เบิ่งกันนะครับ แล้วก็สิเป็นข้อมูลนะครับ เพื่อสิเป็นการตัดสินใจนะครับ ให้กับเกษตรกรนะครับ ผู้ที่ท่านได้ฮู้นะครับว่าหญ้าแต่ละสายพันธุ์สิมีคุณลักษณะจังใดนะครับ ผมส่วนฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ที่พ่อกับแม่เราตัดอยู่นะครับ ก็คือหญ้านรกจักรพรรดินะครับ ผม พ่อพี่น้องสังเกตดีๆนะครับ ว่าหญ้านรกจักรพรรดินะครับสีบ่มีดอกนะครับ แล้วก็ ใบสีใหญ่นะครับ แล้วก็สีเขียวเข้มนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ ผมช่วง ช่วงปลายฝนนะครับ ผมมันก็สิเริ่มออกดอกจังสี่นะครับ ผมแต่ว่าสีใบนะครับก็สิเป็นสีเขียวเขียวอ่อนกว่าของนรกจักรพรรดินะครับ แต่ว่าปริมาณใบนะครับ แล้วก็ ปริมาณกอนะครับก็สีค่อนข้างที่จะหนากว่านะครับ ผมแต่ว่าลักษณะล้ำก็สีล้ำน้อยกว่านะครับ ผม ช่วงปลายฝนนะครับก็สีเริ่มออกดอกจังสี่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือพร้อมที่สีเป็นท่อนพันธุ์นะครับ ผม อ่าต้นหนาพี่น้องนะครับก็สิเป็นตัดเป็นท่อนพันธุ์นะครับ ผมอายุของ อ่าท่อนพันธุ์ที่เขาตัดนะครับกับสามเดือนขึ้นนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นนรกจักรพรรดินะครับ ผมนรกจักรพรรดินะครับ ผมนี่ครับ อ่ากระตัดสดๆนะครับก็สิลิใบออกก้อนนะครับลิใบนะครับแล้วก็สิตัดนะครับ อันนี้คือท่อนนะครับขายท่อนละหนึ่งบาทไม่รวมส่งนะครับ ของนรกจักรพรรดินะครับคันเอาไลน์นะครับก็สามารถลดได้อีกนะครับ ผมคันเอาไลน์ก็สามารถลดได้อีกนะครับ ปกติขายอยู่ที่ท่อนละหนึ่งบาทไม่รวมส่งนะครับ ผม ส่วนของไทยเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับกับสีราคาเดียวกันนะครับหนึ่งบาทไม่รวมส่งนะครับ ผมแต่คันเอาหลายๆนะครับกับสีมีส่วนลดให้นะครับ ผมและกับสีแถมให้พร้อมนะครับ ออเดอร์ทุกๆเจ้าที่สั่งมานะครับกับสีมีการแถมให้แทบจะทุกๆเจ้านะครับบ่ว่าสิเป็นหนึ่งร้อยท่อนสองร้อยท่อนนะครับหรือหาร้อยพันหนึ่งนะครับกับสิมีการแถมให้เสมอนะครับ ผม นี่ครับ เดี๋ยวอันนี้คือ อ่ามันแก่จัดมากๆเลยนะครับจนมันแตกรากลักษณะนี้ อ่าค่ะมันแตกรากจังซี่นะครับก็เป็นตัวบ่งชี้นะครับที่อ่าให้เฮาฮู้ว่ามันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับที่สิเอาไปเอาไปเป็นท่อนพันธุ์นะครับ แต่คันสีตัดให้งัวให้ควายหรือสัตว์กินพืชกินนะครับ ผมก็แนะนำให้ตัดอ่อนกว่านี้นะครับ ผมก็ตัดประมาณหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนกับบ่เกินนี้นะครับแต่คันตัดเป็นท่อนพันธุ์นะครับก็สิเป็นสองเดือนขึ้นไปถึง สามสี่ เดือนนะครับ อ่าคันพ่อพี่น้องยังบ่ฮู้ว่ามันแก่เต็มที่ไปก็สังเกตตรงนี้นะครับคันว่าอ่าข้อต่างๆมันเริ่มมีการแตกรากนะครับก็เป็นตัวบ่งชี้ได้แล้วว่ามันพร้อมที่สิ เอาไปขยายพันธุ์นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับผม ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟเนี่ยลักษณะนะครับก็สิเป็น นอน้อยท่อนน้อยล้ำน้อยกว่านะครับผมแต่ว่าข้อดีของมันก็คือล้ำหลายกว่านะครับแล้วก็ลักษณะใบเนี่ยก็สิหลายกว่านะครับแล้วก็สังเกตดีๆว่าใบของท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับมันก็สิงอลงข้างล่างแบบนี้นะครับอันนี้นี่คือกอมันสิเป็นเลี้ยวๆจังซี่นี่ก็คือด้วยปัจจัยก็คือมันออกดอก เป็นส่วนหนึ่งและก็ที่สำคัญก็คืออ่า หญ้าสายพันธุ์นี้มันบ่เน้นล้ำพ่อพี่น้องมันบ่เน้นล้ำก็คือมันเน้นใบนะครับเน้นปริมาณใบนะครับใบ ลกใบหนานะครับคันสมมติว่าพ่อพี่น้องนะครับตัดอยู่หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับก็สิเหมาะมากๆเลยนะครับมันก็สิอยู่ระดับอกนะครับถึงระดับหัวนะครับมันก็สิ อ่า พร้อมมันสิเหมาะสำหรับงัวสำหรับควายกินนะครับ ส่วนขันปอยย่างๆจังซี่นะครับผมเอาไว้เป็นท่อนพันธุ์นะครับผมอันนี้คืออายุสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนแล้วพ่อพี่น้อง ก็ยังแบบลักษณะกะอ่าท่อนก็ยังขาวออกเขียว นะครับผมเนี่ยท่านท่อนก็จะออกขาวแล้วก็เขียวนะครับผมนี่ครับผมก็ขายท่อนละหนึ่งบาทนะครับผม ขายท่อนละหนึ่งบาทไม่รวมส่งขันมารับที่ที่สวนนะครับก็สีเป็นท่อนละหนึ่งบาทนะครับพ่อพี่น้องเอาหลายเอาหน่อยจำได้ก็ขายท่อนละบาทหนึ่งครับผมมาเอาอยู่หน้าสวนก็มี แถมให้นะครับผมบ่ว่าจะเป็นแถมท่อนพันธุ์นะครับหรือว่าแถมตัวย่างหญ้านะครับก็สิเอาให้จักมัดสองมัดนะครับผมเพื่อสิเอาให้ พ่อพี่น้องนะครับได้ไปทดลองให้งูให้ควายนะครับหรือสัตว์กินพืชของพี่น้องนะครับได้ลองเบิ่งนะครับว่ามันกินดีบ่นะครับผม อ่าโอเคครับเมื่อนี้นะครับผมกับพ่อคลินิกคอนเดอร์ครับผู้ใดสนใจนะครับกับอ่าโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า หก สอง สาม ห้า สาม สอง สอง สี่นะครับหรือว่าเพจนะครับ TUTA Farm นะครับผมภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ TUTA Farm นะครับผม อ่าผู้ใดถึกใจนะครับกับฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมเอาคลิปลงนะครับแล้วก็ผมนอกเหนือจากนี้ผมก็สิมาให้ความรู้เก็บความรู้พ่อพี่น้องนะครับตลอดตลอดนะครับโอเคครับขอบคุณครับผม